Export ภงด ห้าสิบสาม เพื่อยื่นทาง Internet ออกรายงาน ภงด ห้าสิบสาม แล้วก็ออกรายงาน ภงด สาม
หลังจากที่เราเข้ามาในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก นะคะ เราก็เลือกที่หัวข้อด้านซ้ายมือ FinGL ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูที่หัวข้อรายงานภาษีค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเป็นคลิกที่รายงาน ภงด ห้าสาม ยื่นผ่านเน็ตค่ะ เราก็เลือกปีนะคะ แล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการที่จะดูงบค่ะ ดิฉันจะเลือกเดือนสองนะคะ จากนั้นค่ะก็เปลี่ยนเลือกวันยื่นภาษีนะคะ จะเลือกวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองค่ะ แล้วก็ทำการร้องขอนะคะ กด yes ค่ะ ถ้าได้รับแจ้งเตือนแบบนี้ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ แล้วก็จะได้รับแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งเป็นได้รับรายงานรายงาน ภงด ห้าสาม ยื่นผ่านเน็ตค่ะ คลิกตกลงนะคะ จากนั้นระบบก็จะนำเรามาสู่หน้านี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวให้เรากดดาวน์โหลดนะคะ พอเรากดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็กลับมาที่โปรแกรมของเรานะคะ คลิกกากบาทออกค่ะ แล้วก็ย้อนกลับนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ มากดที่ config ภงด ห้าสาม ค่ะ เลือกเดือนนะคะที่เราทำมาคือกุมภาค่ะ จากนั้นนะคะ กดร้องขอค่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลบริษัทของเรานะคะ แล้วก็จะมียอดเงินได้ทั้งสิ้นนะคะ ยอด ยอดภาษีที่นำส่งนะคะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ จากนั้นก็กดเซฟค่ะ ต่อมานะคะ ก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนค่ะ คลิกไปที่รายงาน ภงด ห้าสาม ค่ะ เลือกเดือนนะคะ เราจะเลือกเดือนสองค่ะ วันยื่นเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เราจะเลือกพิมพ์แบบ ภงด ก่อนนะคะ แล้วก็กดคลิกที่ร้องขอได้เลยค่ะ กด yes นะคะ แจ้งเตือนจะขึ้นว่าร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ และแจ้งเตือนอีกครั้งคือได้รับรายงานรายงาน ภงด ห้าสาม ค่ะ คลิกตกลงนะคะ จะแสดงตัวของ ภงด ห้าสาม ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลบริษัทของเรานะคะ มีจำนวนรายการนะคะ แล้วก็มีสรุปรายการภาษีนำส่งตามนี้ค่ะ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ทางด้านมุมบนด้านขวามือนะคะ กลับมาที่โปรแกรมค่ะ ถ้าเรามาเลือกพิมพ์แบบใบแนบภงดบ้างค่ะ คลิกร้องขอค่ะ กด yes นะคะ แจ้งเตือนจากระบบร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ แล้วก็จะแจ้งเตือนอีกทีคือได้รับรายงานรายงานภงดห้าสามค่ะ ก็จะขึ้นมานะคะเป็นตัวใบแนบนะคะ ก็จะมีรายการของอ่า ผู้จำหน่ายนะคะที่เราได้เสียค่าบริการนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการนะคะ เงิน ประเภทเงินได้พึงประเมินที่จ่ายนะคะ จะเป็นในส่วนของค่าบริการ จากนั้นนะคะ ก็เราก็กดดาวน์โหลดได้ค่ะ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรมค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ แล้วนะคะ ก็ออกจากโปรแกรมได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาคลิกที่ config ภงดสามค่ะ เลือกเดือนนะคะ เป็นเดือนกุมภาค่ะ แล้วก็คลิกร้องขอนะคะ แล้วก็จะขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลของบริษัทเรานะคะ เดือนที่จ่ายนะคะ แล้วก็ ในส่วนของข้อมูลนะคะ รายการภาษีนำส่งค่ะ จากนั้นเราก็คลิกบันทึกตรงนี้ค่ะ ขึ้นว่าบันทึกสำเร็จนะคะ แล้วก็ close ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นไปที่ภงด สามค่ะ รายงานภงดสาม คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เลือกดูงบตั้งแต่ ศูนย์สอง ถึง ศูนย์สอง นะคะ ยื่นภาษีวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เดือนสองนะคะ เราก็จะมาเลือกพิมพ์แบบภงดค่ะ แล้วก็คลิกร้องขอนะคะ คลิก yes นะคะ แจ้งเตือนจากระบบค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ แจ้งเตือนจากระบบอีกครั้งค่ะ ได้รับรายงานรายงานภงดสามค่ะ คลิกตกลงนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวของภงดสามค่ะ ก็จะมีข้อมูลของบริษัทเรานะคะ มีเดือนที่เราจ่ายนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดค่ะ ว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราอยากดาวน์โหลดก็สามารถที่จะกดตรงด้านบนขวาได้นะคะ หรือจะพิมพ์ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กลับมาที่โปรแกรมค่ะ เราลองมาเลือกพิมพ์แบบใบแนบภงดนะคะ แล้วก็คลิกที่ร้องขอค่ะ กด yes นะคะ แจ้งเตือนจากระบบค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ แล้วก็แจ้งเตือนจากระบบอีกครั้งค่ะ ได้รับรายงานภงดสามค่ะ กดเข้ามานะคะ เพราะว่าไม่มียอดนะคะ ก็เลยจะ ไม่มีในส่วนของการจ่ายเงินว่าต้องเป็นจ่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดหรือกดพิมพ์ได้ทางด้านบนของ ขวามือได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะกลับมาที่โปรแกรมได้แล้วค่ะ